ให้ FC เข้าไปลงทุนเลยผมบอกด้วยนี่รับทรัพย์ทันทีจังได้ก็รับทรัพย์86ก็อย่าไปซื้อ95ก็อย่าไปซื้อ94ก็อย่าไปซื้อให้ซื้อ96กันว่ามา96ให้ซื้อ97 98ผมก็กันไว้ให้แล้วนี่ก็อยากลงทุนก็ลงทุนบ่ลงทุนไงซื้อ96ตัวเดียวผมบอกชัดเจนครับผมว่าศักดิ์สิทธิ์นี่ บ่คือสำนักอื่นหรือบ่คืออาจารย์อื่นผมเน้นล่างอย่างเดียวเพราะรัฐบาลลอตเตอรี่ไทยเฮามีรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6บ่เอามันบ่ได้รับทรัพย์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คือ รัฐบาลไทย FC บางท่าน ติดต่อมาหาผมทั้งผ่านมือถือว่าอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์คือบ่เห็นปล่อยตัวเลข อักษรมงคลหรือตัวเลขมงคลว่าขอตัวผมบอกผิดคือตัวเลขมงคลคือบ่เห็นปล่อยตองวดที่จริงแล้วผมได้มาตองวดแล้วครับผมแต่ว่า ก็ยังได้ปล่อยให้ FC เฮาผมได้ ตองวดละตัวเลขมงคล
ได้แต่ต่องวดแต่ว่าหังบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะ
ครับผมก็คือเลยเป็นมือนี้วันดีวันดีวันดีมือนี้วันดีมือนี้วันดีมือนี้มือนี้วันดี พอดีพี่แอดมินจะได้ความรับทรัพย์ก้อนโตกับ FC ไปพร้อมกับอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์แน่นอนงวดนี้1 เมษายนปี 2565 นี้ตัวเลขมงคลพร้อมรับทรัพย์ก้อนโต
ค่ะ
แตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
นี่คือสายา
จะให้ FC ครับผมจะให้สนับสนุนให้ FC เข้าไปสนับสนุนรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยคือลอตเตอรี่
ใช่
ค่ะ
รางวัลที่2ที่3ที่4ที่5ตัว
ที่หกบ่ให้บ่ที่หก
ที่ 6ว่าเอาครับมันไม่ได้รับทรัพย์
แม่นห้าเดียวโลด
หน้าหลัง ครับผมรางวัลหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังหมุน2ครั้งหน้าหลังให้ FC เฮาลงทุนแต่ผมจะให้เน้นล่างตัวเลขผมออสักสิทธิ์ออสักสิทธิ์ให้งบหน่อยรัฐบาลไทยทุกงวดทุกงวดของปี 2556 นี่ให้ FC เฮา ไปจับจองหรือลงทุนรัฐบาลลอตเตอรี่สนับสนุนทุกงวดจะได้รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ค่ะ
ความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน ในปี 2565 นี่ให้ติดตามพี่แอดมินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะผมออสักชิดจะให้ตัวเลขมงคลทุกงวดทุกงวดเช่นกันครับผม
ค่ะ
งวดเมื่อกี้นี่ว่าศักดิ์สิทธิ์ให้เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ถูกต้องครับคือตัวเลขมงคลของผมนี่ มัน สื่อสารหนึ่งที่ผมพูดได้ก็ได้ด้วยบารมีของหลวงปู่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่กับอาจจะเป็นปู่ซี่ป่าขาวปู่ผมยาวหรือปู่ดอนปู่ตา
ค่ะ
มาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ผมค่อยพูดได้คือเป็นสื่อสาร ให้ตัวเลขมงคลตัวเลขมงคล FC ไปลงทุนหรือเข้าไปแสวงหาเอาจาก สถานที่ต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ารบบูชาแหละครับค่อยได้เป็นตัวเลขมาให้ FC เฮาที่แน่นอนนี่คือไปศึกษามาเบิ่งแล้วผมให้งวดก้อนนี่ที่พี่แอดมินถามว่า7 7 7เลข7ผมมั่นใจว่ามาคือมันเป็นเลขย่าม
ค่ะ
เรามีวันทั้ง7ปีหนึ่งเราก็มี7วัน
ค่ะ
ได้6 7
อศักดิ์สิทธิ์ปล่อยมือนั่นหาเกียรติดีเนาะ
ถูกต้องครับผม
แต้มเดียวเนาะค่ะ
คือสูตรนั่นผมก็เว้าไปแล้วมันเป็นหลายอย่างแต่ว่าบ่อยากเว้าแต่ว่างวดนี้งวดวันที่1 เมษายนปี 2565นี่ผมให้เน้นล่างตัวเดียวบ่ต้องกลับตรงๆไม่ต้องกลับพอสักนิดให้จะบ่กลับ
ค่ะ
ให้ไปลงทุนสนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาลไทย คือ รัฐบาลไทยเฮา จะแตกจะคือออกประจำงวดวันที่1นี่คือย่ามดีคือเลขหนึ่งเลขหนึ่งครับผม
ย่ำ
ยามดีเลขหนึ่ง
โอ
อืม
ห้นึ่ง
ค่ะ
หนึ่งก็คือวันอาทิตย์
มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คือฟังผมเบาต่อกันเพียงไม่คิดจังซี่บัดนี้ ถ้างวดก่อนนี่มันมาย่าม รัฐบาลไทยนี่มาเลขย่ามคือมาเลข7
ค่ะ
เลขวิ่งกันว่าง่ายเลขออกกำลังกายเลขวิ่งแหละภาษาสุภาพ
อืม
ค่ะ
กันภาษาว่าง่ายคนมีความรู้เว้ากัน คือเลขวิ่ง วิ่งหนึ่งวิ่ง7งวดก่อนนี่แต่ว่างวดนี้เลขย่ามคือเลขหนึ่ง บัดนี้แต่ว่ามันจะแปลกครับผมงวดนี้ แต่ว่ามันก็แปลกสิ่งมหัศจรรย์และสิ่งอัศจรรย์คือแปลก
อืม แปลกอันใดบัดนี้แปลกแนวใด
คือมันเป็นเลขกำลังวัน
อ๋อ
กำลังวัน
เออ
กำลังวันกันไล่จากหนึ่ง หนึ่งก็คือวันอาทิตย์สองจันทร์มาฮอดตกเลขออกวันศุกร์
แม่น วัน
ศุกร์ก็คือเลขหก
อ๋อ
หกมาแห้งครับผม
อื
วิ่งเลยวิ่งหก
ม วันศุกร์แล้วก็เป็นวันศีลใหญ่ด้วย
ครับผมมันคือเลขหกมาแห้งวันนี้
อืม
แต่ว่าเลขย่ามเวลาย่ามเก็ดมือกับยามมันสีแต่ละมือมันสีไม่ย่ามมันจะดีอยู่ที่ยาม
อืม
กันบอกง่ายๆไปอีก มันมีเก็ดมือปีหนึ่งก็มี7 วัน7 วันก็คือ7 มือภาษาบ้านนะภาษาอีสานบ้านนะก็คือ7 มือ7 มือแต่ละมือมันต้องมีมือย่ามดี มือวันจันทร์ย่ามดีเท่านั้นเท่านี้เด้อเจ้าไปแค่นั้นแค่นี้ให้ไปเวลานั้นเวลานี้ไปถอยรถไปเดินขึ้นบ้านไม่ยกเสาเอกเสาหยังกะยาให้เวลามือนั่นมือนี่มันแต่เก็ดวันยังบ่ดีทอยย่ามเข้าใจป่ะครับมีเก็ดมือแล้วมือนั่น
อืม
ภายในเก็ดมือนั่นแต่ละมือมันสิมีย่ามดีกว่าให้แต่ย่ามนั้นย่ามนี้เฮ็ดจังถอยรถออกมาบ่มีต่ำนั่นละก็เลยเป็นตัวเลขมงคลออกมาให้
อืม
FC เฮาไปลงทุนลอตเตอรี่รัฐบาลไทยชุดเดียวผมจับให้ชุดเดียว ชุดเดียวเท่านั้นห้ามไปซื้อตัวอื่นห้ามไปซื้อตัวอื่นแล้วบ่ต้องกลับ งวดนี้งวดวันที่1เมษายนปีมี1 เมษายนครับ1 เมษายนปี 2565นี่ชุดเด่นของผมนี่
อืม
แต่ว่าชุดเด่นเป็นเลขคำนวณมาจากหลายสูตรมี8มี 9มี0กันผู้ใดซื้อเลขติด8ติด9ติด0งวดนี้ดีใจเลย
อืม โอ้ โอ้
ค่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับสองตัวล่างคือผมว่าบอกแล้วตอนต้นคลิปผมว่าไม่มีรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วก็ สองตัว
อืม
หมุนสองครั้งสามตัวหน้าหลัง
ค่ะ
เลขเด่นมากเลขมีแปดมีเก้ามีศูนย์สูตรแรกของผมสูตรสองมันมีหนึ่งมีสองมีเก้า
ค่ะ
ผู้ใดซื้อติดตัวเลขเด่นนี่ คือโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตมีสูงมากเลยรัฐบาลไทยงวดนี้ลอตเตอรี่แหละครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีสองมีเจ็ดมีสาม ผมก็เลยจับให้ชุดเดียวเลยครับเน้นๆเลยคือ96นี่96
ค่ะ
หกมาแห้งอาจารย์ก็เลยเอาเก้ากับหกใส่กันเนาะ
อืม
คือเก้านี่มันมาแห้งกว่า6เลยครับผม
ค่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าหก
คือเลขสูตรของผมนี่คือเก้านี่มันเป็นเลขสูตรเป็นเลขคำนวณเป็นเลขหลายอย่างเอามาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้
แต่ว่า6นี่คือเป็นเลขกำลังวัน
หกนี่เป็นเลขกำลังวันเลขงาม
อ๋อกำลังวัน
เลขงามพร้อมแม่นบ่
ครับผมเลขกำลังวันคือเลข6ผมก็เลยให้96ตัวเดียว86ก็อย่าไปซื้อ68ก็อย่าไปซื้อ95ก็อย่าไปซื้อ59ก็อย่าไปซื้อแต่ว่าซื้อ97ได้กันมักบ่มัก96ให้ซื้อ97ได้ผมจะบอกตรงๆเลย เท่านี้รัฐบาลไทยงวดเลขล่างผมเน้นเลขล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ล่างบ่ค่ะเนี่ย
ครับล่างละล่างอย่างเดียวว่ามัก96ให้ซื้อ97
ค่ะ
อืม
85 86 95 94อย่าไปซื้อสำหรับล่างล่างตัวเดียวกันจากรุ่นรางวัล2ตัว3ตัวหน้าหลังไปยังหยิบเลยเจอลอตเตอรี่ที่ไหนลงทุนเลยฟาดเลยแตกแน่เพราะเข้าใจผมบอกว่าครับผม
อืม เข้าใจ
อยากให้ FC เฮารับทรัพย์ก้อนโตงวดนี่
96ล่าง
ครับผมเน้นล่างที่ผมให้ตัวเลขมงคลอยู่นี่ผมให้เน้นล่าง
อืมเป็นตัวเน้น
เน้นล่าง
แล้วอันวงกลม 21อันเด็กค่ะ
21มาแต่ใส่
คือเลขงาม
อืม
เลขงามยามหนึ่งคืออาทิตย์
อ๋อ
เวลารัฐบาลออกคือวันตรงกับวันอาทิตย์โอ้ตรงกับวันศุกร์แต่ว่าย่ามดีวันศุกร์คือเลขหก
อืม
ยามดีคือเลขหนึ่ง ยามดีคือผมว่าวันทั้งเจ็ดดิมันสิแต่ละมือมันสิมียามมือคือกัน
อืม
ใส่ยามมือคือกันก็แต่ว่ามือวันศุกร์นั่น วันศุกร์มันสิมาตรงกับยามหนึ่งยามหนึ่งก็คือวันอาทิตย์ดีดีที่สุด คือเลขหนึ่งนี่ยามแต่ว่ามันบ่เด่นแต่ว่าค่อนข้างเด่น ผมก็เลยจับให้ตัวร่องลงมาคือ21เพราะว่ามันเข้าสูตรสองนี่มันติดสองผมนี่ มันติดสามคนในสูตรผมมันมีสองวันนี้
อืม
แต่ว่า81ก็อย่าไปซื้อ18ก็อย่าไปซื้อติดหนึ่ง15ก็อย่าไปซื้อ กันสิเอาสองตัวล่างนี่แต่ว่ากันเอารางวัลสามตัวรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าบ่เป็นหยัง
อืม
แต่ว่าบ่เอารางวัลที่หกไม่ได้รับทรัพย์สามตัวหน้าหลังบ่เป็นหยัง
ไม่ยากดอกแม่นางเอาดอก
คือผมให้อยู่นี่ผมให้ผมเน้นสองตัวล่างผมเน้นสองตัวล่างเพราะเข้าใจว่าครับพี่แอดมิน
รางวัลที่หกสามตัวล่างโอ้สามตัวหน้าหลัง
ได้กันซื้อตัวอื่นแต่ว่าที่ผมให้นี่ให้ซื้อล่างโดยเฉพาะ
อืม
เน้นล่างโดยเฉพาะ
70ละมาแต่ไหนหรือ70
เด็ดสุดนี่คือตัวร่อง
อ๋
ตัว
สุด
อ
ร่อง
กันกันว่าง่ายๆกันภาษาบ้านเฮาบ่ต้องกันดอกเจอที่ไหนซื้อเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ก็จับจองซื้อเลยรัฐบาลไทย
อืมอืม 89 93นี่ก็แม่นตัวกัน
ครับผม นี่คือจับออกมาจากนี่ละนี่
อ๋อ
จับแต่ว่าออดสักชิดออดสักชิดให้ชุดเดียว
แต่ว่าเล่นเป็นตัวรองเนาะค่ะ
ได้ว่าเป็นหยัง FC เฮาอยากลงทุนทั้งหาชุดว่าเป็นหยังคือสนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ยรับทรัพย์ทันที
ค่ะ
มันคือผมให้ตัวผมเองนี่ออสักชิดออสักชิดให้จะให้เป็นเลขเน้นล่างโดยเฉพาะ
ค่ะ
บ่เกี่ยวกับหยัง
ค่ะ
ให้ FC เขาเข้าใจอย่างนั้นละพี่แอดมินเข้าใจอย่างนั้นให้ไปลงทุนเลยพร้อมรับทรัพย์ทันที ที่ผมให้อศักดิ์สิทธิ์จะไม่เหมือนสำนักอื่นและจะไม่เหมือนอาจารย์อื่น เพราะผมให้เน้นล่างอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ออกบนก็ถือว่าเป็นโชคของเฮาหรือเป็นบุญของเฮา
ค่ะ
ถือสามตัวนาลังก็ว่าเป็นบุญของเฮาแต่ว่าผมนี่อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์ฟันล่างให้ล่างเน้นล่าง รับทรัพย์ทันที คือผมให้ชุดเดียวงบหน่อยรัฐบาลไทยคือ96
ค่ะ
ผมเลยจับให้หาชุดร่องมากก็คือ21 21มาจากไสมาจากเลขย่ามดีคือวันอาทิตย์อาทิตย์ก็คือ1ประจำงวดวันที่1เมษายนปี2565เวลาดี 11 นาฬิกา 11 นาฬิกาลงทุนเลย
ค่ะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าย่ามดีมือวันสำหรับมือวันศุกร์เท่านั้น
ค่ะ
สำหรับมือวันศุกร์เท่านั้นคือ รัฐบาลให้ห้างวดนี้แตกวันศุกร์ คือประกาศผลออกมาคือวันพุธวันศุกร์กันแหละครับผมประกาศรางวัลออกมานี่คือวันศุกร์
ค่ะ
มันก็เลยเป็นชุดออกมาเป็น21นี่เป็นชุดร่องแต่ว่าชุดเด่นชุดนี่คือ 96 86ก็อย่าไปซื้อ
ค่ะ
กันที่ซื้อให้ซื้อ97กันบ่มา96ผมจับให้ผมสิบอกตรงๆเลย
ค่ะ
ผมเลยให้96เท่านั้น ให้ FC เขาไปลงทุนเลยผมบอกว่านี่รับทรัพย์ทันทีจังได้ก็รับทรัพย์86ก็อย่าไปซื้อ95ก็อย่าไปซื้อ94ก็อย่าไปซื้อให้ซื้อ96กันว่ามา96ให้ซื้อ97 98ผมก็กันไว้ให้แล้วนี่ ก็เด็กลงทุนก็ลงทุนบ่ลงทุนไงซื้อ96ตัวเดียวผมบอกชัดเจนครับผมว่าสักเช่นนี้ บ่คือสำนักอื่นหรือบ่คืออาจารย์อื่นผมเน้นล่างอย่างเดียวเพราะรัฐบาลลอตเตอรี่ไทยเฮามีรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6บ่เอามันบ่ได้รับทรัพย์
ค่ะ
สองตัวหน้าหลัง
ยกขึ้นสูงๆให้
พ่อเข้าใจเนาะพี่แอดมินเฮาเนาะนั่นล่ะอยากให้ FC เราเฮามีโชคมีไส้ใส่สงกรานต์
ค่ะ
บ้านเฮาก็เรียกสงกรานต์วันที่3เมษายน
ค่ะ
อยู่ไสก็ให้กลับบ้านมาบ้าน13เมษายนให้กลับบ้านเฮา
ค่ะ
กลับมาบ้านเฮา
ครับผมนั่นล่ะอยากให้เฮามีโชคมีไส้ รับทรัพย์ก้อนโตไปพร้อมกัน
ค่ะ
นี่เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางของอศักดิ์สิทธิ์ จ้าสิบบ้านซาหาบ้านลือกับอศักดิ์สิทธิ์นี่แหละพี่น้องฟันเม็ดไหนมาเม็ดนั่น งวดนี้เพิ่นเน้นที่สุดเลยคือลางคือ96บน21จ้า ส่วน70 89 39เป็นตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อโปรดพิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะสำหรับอศักดิ์สิทธิ์กับทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะ พี่น้อง FC ก็ไปใส่ความพิจารณาของเจ้าของว่ามักนำเพิ่นบ่ขันบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะขันมักกะจัดค่ะ ขอบคุณอศักดิ์สิทธิ์หลายๆค่ะ
ครับขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ